สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมทั่วประเทศได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ล่าสุดวันนี้ครับมีข่าวสารเกี่ยวกับทางรัฐบาลที่ได้มีการระงับสิทธิ์ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะครับจำนวนทั้งสิ้น 161 สิทธิ์นะครับ และยังมีการระงับสิทธิ์เพิ่มเติมชั่วคราวอีกจำนวน 2,744 สิทธิ์นะครับ โดยคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการระงับสิทธิ์ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะไปแล้ว 161 รายนะครับ เนื่องจากว่าทำผิดเงื่อนไขของโครงการนะครับ พร้อมจัดส่งข้อมูลไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้ขยายผลการสืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ และยังได้มีการระงับสิทธิผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะชั่วคราวเพิ่มเติมอีกจำนวน 2,744 ล้านนะครับ เนื่องจากพบธุรกรรมที่ผิดปกติและเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการเช่นกันนะครับ ซึ่งผู้ถูกระงับสิทธิ์โครงการชั่วคราวนี้ สามารถชี้แจงข้อเท็จจริงมายังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ภายในวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับ โดยที่สามารถดำเนินตามขั้นตอนผ่านแอปถุงเงินนะครับ หากว่าเกินระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ท่านอาจเสียสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการของภาครัฐ และถูกตำรวจสอบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมไปยังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โทร 02-273-9020 ต่อ 3595 เฉพาะวันเวลาราชการนะครับสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับการเยียวยาในเรื่องอื่นๆ ในเวลานี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับคุณผู้ชม ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ